ช่วงกลางปีพุทธศักราช 2545 สถานการณ์ชายแดนไทยพม่านั้นนับว่าน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งเพราะช่วงเวลานั้นกองทัพพม่าทำการกวาดล้างเพื่อจัดระเบียบกลุ่มกองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยจนทำให้เกิดการปะทะกันอีลุงตุงนางหลายเศร้าละเลื่อยมาตั้งแต่ตอนเหนือของประเทศไทยจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลงมาจนถึงจังหวัดตากทั้งว้าแดงไทยใหญ่กองทัพพม่ากองทัพไทยกะเหรี่ยง KNU กะเหรี่ยง DKBA ตีกันอีลุงตุงนางหลายครั้งมีการใช้อาวุธหนักยิงถล่มต่อสู้กันหนักหน่วงจนเลยเถิดเข้าสู่ย่านชุมชนทางการต้องอพยพชาวบ้านหลบภัยกันโกลาหลและช่างบังเอิญประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้นที่กองทัพภาคที่3ทำการซ้อมรบในพื้นที่ชายแดนจึงมีการเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมกำลังพลจำนวนมากเข้าสู่พื้นที่ในขณะที่บางกระแสกล่าวว่ากองทัพภาคที่3เตรียมบทขยี้ว้าแดงเพื่อล่าหัวเว่ยเสียกังเจ้าพ่อยาเสพติดให้สิ้นชื่อไปในคราเดียวกันด้วยขณะที่ทางการพม่ากลับเรียกเอกอัครราชทูตไทยเข้าพบก่อนจะยื่นหนังสือประท้วงกล่าวหาว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่ข้ามไปตกยังฝั่งพม่าก่อนที่ท้ายที่สุดนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นต้องออกมาเบรก เรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์สงครามชายแดนไทยพม่า 2545 อย่าโอเวอร์รีแอคทัพ 3 ซ้อมรบถล่มว้าแดงจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในขณะที่ทางการพม่าทำการกวาดล้างกลุ่มชนกลุ่มน้อยติดอาวุธตามแนวชายแดนยุทธการกวาดล้างขบวนการยานรกกลุ่มว้าแดงของทหารไทยตามแนวชายแดนก็ประสานไปด้วยอย่างต่อเนื่องจนล่าสุดนั้นเกิดการปะทะกันขึ้นอีกหลายระลอกเมื่อเวลา 4:30 น.เช้ามืดวันที่ 20 พฤษภาคม 2545 ทหารชุดเฉพาะกิจของกองทัพภาคที่ 3 ได้ปะทะเดือดกับกองกำลังว้าแดงขึ้นอีก 2 จุดที่บริเวณบ้านหลักแต่งหมู่ 1 และบ้านแปกแสมหมู่ 6 ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการใช้อาวุธหนักระดมยิงถล่มเข้าใส่กันอย่างหนักหน่วง โดยนอกจากเสียงปืนใหญ่ที่มีการระดมยิงเข้าใส่กันอย่างหนักหน่วงแล้วนั้นทางภาคพื้นดินกองกำลังทหารไทยได้ส่งกำลังเข้าบดขยี้จนสามารถยึดฐานที่มั่นของกองกำลังว้าแดงได้หลายจุดพร้อมจับกุมเชลยศึกว้าแดงได้หลายคน โดยระหว่างการสู้รบกันนั้นมีราษฎรชาวพม่าที่บ้านปางคำถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บประมาณ10 คนและถูกลำเลียงตัวมาส่งที่โรงพยาบาลเวียงแหง ขณะเดียวกันพันตำรวจโทมนดบแสงจำนงรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงแหงนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปอพยพราษฎรบ้านแปกแซมที่อยู่ใกล้พื้นที่การสู้รบมาไว้ที่โรงเรียนบ้านเปียงหลวงและโรงเรียนบ้านของหมู่ 2 ตำบลเปียงหลวงเพื่อความปลอดภัย ทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดการสู้รบรุนแรงต่อเนื่องมาหลายวันช่วงเช้ามืดวันเดียวกันนั้นเองทหารว้าแดงที่ถูกทหารพม่าตีถอยร่นมาตั้งฐานที่มั่นบริเวณบ้านคายหลวงบ้านผาลายบ้านตากแดดและบ้านใหม่ปะโอตรงข้ามช่องทางบ้านไม้หลั่นตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าได้เคลื่อนกำลังจ่อทะลักเข้ามายังฝั่งไทยทหารไทยที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณนั้นได้ใช้ปืนคอ105มิลลิเมตรยิงสกัดกันแต่ฝ่ายว้าแดงกลับใช้ปืนคอ120มิลลิเมตรและปืนคอ81มิลลิเมตรยิงตอบโต้จนเกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงแต่ไม่มีรายงานความเสียหายโดยมีรายงานว่านายสำราญวิจันทร์ผอ.โรงเรียนบ้านปางขามได้ขออนุญาตสั่งปิดโรงเรียนเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ปะทะพร้อมอพยพนักเรียนและครูเข้าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ส่วนสถานการณ์ชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายมีรายงานว่ากองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่3ได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าประจำฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนเลียบสันเขาตั้งแต่ดอยกูเต็งนายงบ้านหนามอำเภอแม่สาย ขณะเดียวกันกำลังพลอีกหลายพันนายจาก30กองพัน3กองพลที่เดินทางเข้าพักล่วงหน้าแล้วที่ค่ายเมงรายมหาราชและที่สนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เคลื่อนกำลังเข้าประจำฐานตามจุดล่อแหลมตั้งแต่บ้านแม่มอตำบลเทิดไทยมาจนถึงบ้านปางหนุนบ้านหัวแม่คำบ้านสันมะเข็ดตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งอยู่ตรงข้ามฐานปฏิบัติการว้าแดงกองพลที่5เพียง5กิโลเมตร โดยมีรายงานจากแหล่งข่าวเปิดเผยว่าการเคลื่อนกำลังพลในครั้งนี้นอกจากเป็นการซ้อมรบตามวงรอบของกองทัพภาคที่3แล้วยังอาจจะมีการเปิดยุทธการกวาดล้างขบวนการยาเสพติดกลุ่มว้าแดงและล่าตัวนายเว่ยเสียกังราชายาเสพติดชื่อดังไปในคราวเดียวด้วย โดยในวันเดียวกันพลตรีกิติพัฒน์สินเพ็งผู้ช่วยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการทหารสูงสุดได้เปิดแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์สู้รบชายแดนว่าที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่มีการกระทบกระทั่งกันแต่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วส่วนพื้นที่ตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนทหารพม่าได้จัดระเบียบชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆมาตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้อพยพหลบภัยจากการสู้รบทะลักเข้ามาในเขตไทยประมาณ500คนได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้ว ส่วนพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยพม่าว่าทหารรัฐบาลพม่าได้ส่งกำลังเข้าปราบปรามชนกลุ่มน้อยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นฤดูแล้งขณะนี้เข้าสู่หน้าฝนการเคลื่อนไหวต่างๆน่าจะต้องระงับไปโดยปริยายตามสภาพอากาศหลังจากนี้ โดยในวันเดียวกันนี้สำนักข่าว AFP รายงานจากกรุงย่างกุ้งเมืองหลวงพม่าว่ารัฐบาลทหารพม่าได้เชิญเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งเข้าพบเพื่อยื่นหนังสือประท้วงกรณีที่ทหารไทยระดมยิงปืนใหญ่ตกเข้าไปในบริเวณพื้นที่ประเทศพม่า ในเขตเมืองมองตองรัฐฉานเมื่อช่วงเช้ามืดของวันเดียวกันนี้เองขณะเดียวกันพันเอกสารปาวินโฆษกสำนักงานข่าวกรองของพม่าได้แถลงข่าวว่าจริงๆแล้วทหารไทยได้ยิงปืนใหญ่ข้ามมาตกในเขตพม่าตั้งแต่เย็นวันวานขณะที่กองกำลังปฏิวัติสหภาพรัฐฉานหรือกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกยกพลจากชายแดนเข้าไปโจมตีฐานทหารพม่าโดยโฆษกสำนักงานข่าวกรองของพม่ากล่าวว่าการกระทำของไทยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยกับพม่าช่วงเช้าวันที่ 22 พฤษภาคม 2545 ขณะที่พ่อค้าแม่ขายเตรียมนำสินค้าข้ามชายแดนเพื่อไปขายยังฝั่งท่าขี้เหล็กด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่างต้องพากันผิดหวังไปตามๆกันเมื่อฐานพม่าไม่ยอมเปิดประตูด่านพรมแดนโดยแจ้งว่ารัฐบาลพม่ามีคำสั่งปิดพรมแดนไม่มีกำหนดส่งผลให้การค้าขายสองประเทศหยุดชะงักลงทันทีขณะที่พนักงานในบ่อนเรจิน่าและนักพนันชาวไทยร่วม200คนที่ติดค้างอยู่ในฝั่งพม่าจนกระทั่งถึงช่วงบ่ายวันเดียวกันทหารพม่าจึงยอมอนุญาตให้เดินทางกลับมายังฝั่งไทยพร้อมกับรับชาวพม่าที่ติดค้างในฝั่งไทยกลับไปอีก200คน นอกจากนี้ยังมีนักเรียนโรงเรียนพรพิกุลพิทยาอำเภอแม่สายที่ไม่สามารถข้ามชายแดนเข้ามาเรียนได้ส่วนทหารพม่าได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธหนักจากจังหวัดเชียงตุงเข้ามาเสริมกำลังบริเวณจังหวัดท่าขี้เหล็กก่อนจะสั่งให้ปิดปั๊มน้ำมันกว่า10แห่งห้ามจำหน่ายแก่ชาวบ้านนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าการปะทะกันครั้งล่าสุดระหว่างทหารพม่ากับทหารว้านั้นทหารพม่าเสียชีวิต3นายขณะลาดตระเวนในเขตอิทธิพลของกลุ่มทหารว้าที่บ้านสันทรายไต่ตรงข้ามบ้านเวียงหอมอำเภอแม่สาย ส่วนชายแดนจังหวัดตากทหารพม่านำแผงเหล็กและลวดหนามหีบเพลงมาปิดกั้นบริเวณกึ่งกลางสะพานมิตรภาพไทยพม่าห้ามผู้คนสองประเทศข้ามผ่านไปมาโดยอ้างเป็นคำสั่งรัฐบาลพม่าลงนามโดยพลเอกมองเอให้ปิดชายแดนไม่มีกำหนดขณะเดียวกันมีการเสริมกำลัง3กองพันพร้อมอาวุธหนักเข้าตรึงแนวชายแดนด้านอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ละมาด นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าหลังพม่าสั่งปิดพรมแดนทหารพม่ายังเข้าควบคุมปั๊มน้ำมันในเมืองเมียวดี5ปั๊มและห้ามจำหน่ายให้แก่ประชาชน เช่นเดียวกับชายแดนฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทหารพม่านำโดยพันตรีโซเมียผบ.กรมทหารราบที่17ได้ทำการปิดชายแดนตรงข้ามจุดผ่อนปลนด่านสิงขอนหมู่6ตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ห้ามผู้ขนยวดยานพาหนะทุกชนิดผ่านเข้าออกส่งผลให้มีรถบรรทุกถ่านหินของบริษัทสระบุรีจำกัดกว่า160คันไม่สามารถเข้าไปขนถ่ายถ่านหินที่เหมืองมูด่องฝั่งพม่าทำให้การขนถ่ายถ่านหินจากเดิมที่มีวันละ 3,000 ตันต้องหยุดชะงักนอกจากนี้ยังมีแรงงานไทยกว่า 400 คนที่ทำงานอยู่ในเหมืองต้องติดค้างและบริษัทไม่สามารถนำอาหารเข้าไปส่งได้ในขณะที่ทางจังหวัดประกาศเตือนห้ามประชาชนล้ำแดนพม่าอย่างเด็ดขาดส่วนทางด้านจังหวัดระนองทหารพม่าก็สั่งปิดชายแดนเช่นเดียวกันส่งผลให้การค้าขายระหว่างสองประเทศหยุดชะงักอย่างสิ้นเชิงเรือรับจ้างกว่า100ลำต้องจอดลอยลำบริเวณท่าเรือรับจ้างองค์การสะพานป่า ในขณะที่สถานการณ์การสู้รบสามเศร้าระหว่างทหารไทยใหญ่ทหารกองทัพพม่าและทหารว้าแดงบริเวณแนวชายแดนไทยพม่าด้านตรงข้ามอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งยืดเยื้อติดต่อกันมาหลายวันนั้นมีรายงานว่ากองทัพทหารไทยใหญ่ได้ระดมกำลังกว่า10กองพันบุกขยี้ทหารว้าแดงและเข้ายึดเมืองสำคัญในเขตอิทธิพลว้าแดงได้แล้ว4เมืองประกอบด้วยเมืองเตาะเมืองพาเมืองปางไม้สูงและเมืองดอยหินกองและสามารถสังหารทหารว้าแดงได้15นายจับเป็นเชลยศึกได้8นายมีทหารว้าแดงได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งส่วนทหารไทยใหญ่เสียชีวิต2นายได้รับบาดเจ็บ8นายนอกจากนี้ยังยึดอาวุธปืนและกระสุนของว้าแดงได้อีกจำนวนมากโดยผลพวงจากการสู้รบของไทยใหญ่และว้าแดงในครั้งนี้มีผู้อพยพหลบหนีตายเข้ามายังฝั่งไทยแล้วเกือบ 1,500 คนขณะที่พลตรีสะพรังกัลยาณมิตรรองแม่ทัพภาคที่3เรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์โดยด่วนนอกจากนี้ยังมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าราชายาเสพติดเว่ยเสียกลางประกาศว่าหากทหารไทยยิงปืนล้ำเข้าไปในเขตว้าแดงจะนำกำลังบุกยึดจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้ชาวบ้านร้านตลาดต่างหวาดผวาจนนายโกศินทร์เกตทองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ต้องสั่งเตรียมพร้อมทั้งจังหวัดเวลา 1:30 น.วันที่ 25 พฤษภาคม 2545 พันตำรวจเอกสงกรานต์สังขกรผู้กำกับการสภอ.แม่สอดจังหวัดตากรับแจ้งเหตุมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายยิงถล่มหมู่บ้านราษฎรไทยริมน้ำเมยหมู่ 1 ตำบลท่าสายลวดจึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่รุดไปที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำเมยประมาณ700 เมตรใกล้ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 13 และกองร้อยตชด. 346 พบชาวบ้านในพื้นที่อยู่ในอาการแตกตื่นตกใจมีบ้านเรือนถูกกระสุนปืนและสะเก็ดระเบิดเสียหายหลายหลังรวมทั้งบางหลังยังถูกจรวด RPG ยิงเข้าใส่ด้วยนอกจากนี้ยังมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส1คนหลังจากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจออกตรวจสอบบริเวณทุ่งนาหลังหมู่บ้านไปประมาณ1กิโลเมตรก็พบหลักฐานในพื้นที่มากมายทั้งเครื่องยิงจรวด M72 1 เครื่องที่ใช้สำหรับยิงรถถังวางตั้งหันปากกระบอกไปยังทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านและหน่วยปฏิบัติการของทหารและตำรวจตระเวนชายแดนนอกจากนั้นยังมีกระสุน RPG อีก1นัดที่ยังไม่ได้ใช้งานปลอกกระสุน M79 อีก9ปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมประสานพันเอกศักดิ์กลั่นสนอผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 13 ให้นำเจ้าหน้าที่มาเก็บกู้ทำลาย จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุขณะชาวบ้านกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ภายในบ้านต้องตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงปืนนานาชนิดที่ยิงถล่มเข้ามาในหมู่บ้านจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวต่างหอบลูกจูงหลานกระโดดหนีตายกันลงใต้ถุนบ้านหลังเสียงปืนสงบจึงพบว่ามีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากแรงของจรวด RPG ตำรวจประมวลเหตุการณ์แล้วเชื่อว่าคนร้ายกลุ่มนี้น่าจะลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามายังฝั่งไทยลัดเลาะแนวป่าอ้อมฐานปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจไปยังท้ายหมู่บ้านก่อนจะตั้งใจยิงถล่มเข้าใส่หมู่บ้านและฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอีกประมาณ15คนที่ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาเช่นกันเพื่อบุกเข้าโจมตีด่านตรวจของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน344บ้านห้วยปางยางหมู่1อำเภอท่าสองยางซึ่งมีตำรวจประจำอยู่เพียงไม่กี่นายโดยคนร้ายใช้จรวด RPG และ M79 ยิงถล่มเข้าใส่จนเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดประมาณ15นาทีก่อนที่คนร้ายจะล่าถอยไปหลังสิ้นเสียงปืนพบว่า10ตำรวจตรีธีรพลสุรพลเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณใบหน้าและแขนทั้งสองข้างพันตำรวจตรีสุจินต์สุทธิแสนผบ.ร้อยตำรวจตระเวนชายแดน344ทราบจึงนำกำลังเข้าสนับสนุนพร้อมนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลท่าสองยาง ในขณะที่เวลาไล่เลี่ยกันนั้นก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ปืนค60และปืนค80รวมทั้งจรวด RPG ยิงถล่มเข้าใส่ฐานทหารพรานภูเมงกองร้อยทหารพราน3504ที่หมู่1ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางห่างจากจุดตรวจของตำรวจตระเวนชายแดน344ไปเพียงประมาณ3กิโลเมตรจนเกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงอีกประมาณ20นาทีก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะล่าถอยไปส่วนฝ่ายไทยไม่ได้รับรายงานความเสียหาย ทางด้านพลโทสุรพันธ์พุ่มแก้วโฆษกกระทรวงกลาโหมแถลงในวันเดียวกันว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายลักลอบเข้ามาโจมตีฝั่งไทยเขตจังหวัดตาก4จุดคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มกะเหรี่ยง DKBA กระทรวงกลาโหมจึงสั่งการให้กองทัพบกกองทัพภาคที่3ทำหนังสือประท้วงผ่านคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นหรือ TBC ไปแล้ว ส่วนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการนายกทักษิณคุยกับประชาชนว่าขณะนี้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างไทยกับพม่าทำให้พม่าเข้าใจผิดว่าไทยให้การสนับสนุนชนกลุ่มน้อยเนื่องจากเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ไทยซ้อมรบเต็มรูปแบบมีสื่อภาษาต่างประเทศเสนอข่าวว่าทหารไทยจะเข้าโจมตีกลุ่มว้าของพม่าโดยได้รับไฟเขียวจากนายกซึ่งข่าวนี้ก็ออกไปในช่วงเวลาที่ทหารไทยใหญ่จากรัฐฉานโจมตีทหารพม่าด้วยอาวุธหนักจนเกิดความเข้าใจผิดกันนอกจากนี้ยังมีการปล่อยข่าวว่าตนอนุญาตในการเข้าโจมตีเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปลุกล้ำอำนาจอธิปไตยเขาขอร้องสื่อให้คำนึงถึงความมั่นคงระหว่างชาติด้วย สำนักข่าว AP รายงานจากกรุงย่างกุ้งเมื่อวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2545 อ้างข่าวจากหนังสือพิมพ์แสงใหม่ของพม่าหรือ New Light of Myanmar ว่ารัฐบาลทหารพม่าได้ยื่นหนังสือประท้วงรัฐบาลไทยผ่านไปยังสถานทูตไทยในกรุงย่างกุ้งโดยกล่าวหาว่ากองทัพไทยให้การสนับสนุนชนกลุ่มน้อยในพม่าอย่างน้อย2กลุ่มคือกบฏชนเผ่าฉานซึ่งกำลังเปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นทหารรัฐบาลพม่าใกล้พรมแดนไทยในขณะนี้อีกทั้งกองทัพไทยยังให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่กบฏกลุ่มสหภาพกะเหรี่ยงแห่งชาติอีกด้วยอย่างไรก็ตาม AP รายงานว่ารัฐบาลไทยปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว ในขณะที่ทางการพม่าทำการประท้วงรัฐบาลไทยว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่ข้ามไปตกยังเขตแดนพม่าหลังการประท้วงผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง 4 นาฬิกาเช้ามืดวันที่ 26 พฤษภาคม 2545 กองกำลังว้าแดงกลับใช้ปืนค81ยิงข้ามมายังฝั่งไทย 13 นัดกระสุนปืนตกอยู่ในพื้นที่บ้านเมืองนะเหนือตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ และหลังจากเบิกทางด้วยปืนค81แล้วกองกำลังว้าแดงกว่า 30 คนได้บุกเข้าโจมตีกองร้อยทหารพราน 3206 กรมทหารพรานที่ 32 บ้านเมืองนะเหนือตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่การปะทะกันอย่างหนักหน่วงจึงเริ่มต้นขึ้นณบัดนั้นโดยปืนเล็กยาวปืนค81และปืนค120 มิลลิเมตรที่ยิงตอบโต้ออกไปกระทั่งการปะทะยุติลงเมื่อเวลาประมาณ 4:45 นาทีกลุ่มกองกำลังว้าแดงได้ถอนตัวเข้าไปในเขตพื้นที่ประเทศพม่าส่วนฝ่ายไทยนั้นได้รับความปลอดภัยทุกนาย หลังจากนั้นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบกจึงมีการสั่งการให้ทหารไทยตามแนวชายแดนเตรียมพร้อมโต้ตอบทุกรูปแบบหากมีการลุกล้ำอธิปไตยและการกระทำดังกล่าวนั้นต้องถือเป็นการยั่วยุเพื่อให้เกิดการเผชิญหน้ากองทัพภาคที่ 3 จะได้ยื่นหนังสือประท้วงคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นของพม่าต่อไปด้วย 9 นาฬิกา 27 พฤษภาคม 2545 พลโทอุดมชัยองคสิงห์แม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนที่สโมสรค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ 33 จังหวัดเชียงใหม่ว่า เหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนขณะนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากทางการพม่าเข้าใจผิดคิดว่าไทยสนับสนุนกองกำลังชนกลุ่มน้อย SSA โจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่าและว้าแดงจนเสียหายย่อยยับบริเวณตรงข้ามอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอเวียงแหงอำเภอเวียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในประเด็นนี้ทางการไทยไม่ได้นิ่งนอนใจเราได้เร่งชี้แจงทำความเข้าใจมาตลอด ส่วนการฝึกซ้อมรบ4จังหวัดชายแดนภาคเหนือก็เป็นไปตามแผนการฝึกประจำทุกปีไม่มีสิ่งใดแอบแฝงเพียงแต่ปีนี้พิเศษหน่อยตรงที่มีหน่วยอื่นเข้าร่วมหลายหน่วยถือเป็นการฝึกความพร้อมที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่ง ส่วนกรณีที่กองกำลังว้าแดงบุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการทหารพรานกองร้อย3206ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยพม่าเข้ามาถึง700 เมตรได้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดจนกินเวลานานกว่า 45 นาทีก่อนที่กองกำลังต่างชาตินั้นต้องล่าถอยกลับไปพร้อมรอยเลือดและรอยลากพวกที่ได้รับบาดเจ็บไปเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมามักมีกระสุนปืนคอของฝ่ายพม่าและฝ่ายกองกำลังต่างชาติพลัดหลงเข้ามาตกในพื้นที่ประเทศไทยเป็นประจำทหารก็มีหน้าที่ต้องยิงเตือนให้หยุดยิงถ้าไม่เชื่อฟังก็ต้องยิงตอบโต้ไปไม่ใช่ยิงสนับสนุนใครตอนนี้ได้สั่งการให้ทหารทุกหน่วยเตรียมพร้อมเต็มอัตราหากมีเหตุรุนแรงขึ้นก็พร้อมจะเข้าเสริมกำลังในพื้นที่ที่มีปัญหาได้ทันทีสำหรับกองกำลังต่างชาติที่บุกโจมตีฐานทหารพรานเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมนั้นจากการพิสูจน์ทราบเบื้องต้นพบว่าอาวุธปืนและเครื่องยิงลูกระเบิด 82 มิลลิเมตรเป็นอาวุธของทหารพม่าและกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่นิยมใช้ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าเป็นการกระทำของกลุ่มไหนแน่เพื่อจะยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการต่อไป แม่ทัพภาค 3 กล่าว นอกจากนี้ในพื้นที่จังหวัดตากผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าพลตรีมิอ่องแม่ทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ของกองทัพพม่าได้สั่งระดมกำลังทหาร3กองพันเข้าเสริมแนวชายแดนเช่นจุดที่1ที่ค่ายผารูตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจุดที่2ตรงข้ามบ้านแม่กุจุดที่3บ้านแม่กุใหม่ท่าสุงหมู่9ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจุดที่4บ้านวังผาหมู่4ตำบลแม่จะเหล่าจุดที่5บ้านห้วยปากกองหมู่7ตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ละมาดซึ่งเป็นที่ตั้งกองพลที่6ของกองกำลังกะเหรี่ยงคริสต์ KNU และจุดที่6ตรงข้ามบ้านแม่ตาลหมู่1อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโดยทุกจุดที่ฐานพม่าส่งกำลังเข้าเสริมเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ DKBA ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวแพร่สะพัดว่าฐานพม่าเตรียมบุกโจมตีไทยเพื่อตอบโต้กรณีที่กองกำลังกะเหรี่ยงคริสต์บุกโจมตีฐานที่มั่นของพันตรีนาคมุยผบ. 1907บ้านผารูจนเสียหายฐานพม่าบาดเจ็บล้มตายเกลื่อนโดยพม่านั้นคิดว่าฝ่ายไทยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง โดยพันเอกศักดิ์สินกลั่นสนอผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่13กองกำลังนเรศวรซึ่งตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่กล่าวว่าได้จัดชุดผสมทหารตชด.และทหารพรานออกลาดตระเวนตามจุดล่อแหลมต่างๆตลอดเวลาพร้อมกับเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งรถหุ้มเกราะปืนใหญ่เข้ามาเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้หากถูกลุกล้ำอธิปไตย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าแนวเขตชายแดนพม่าไทยในเขตติดต่ออำเภอปราณบุรีจนถึงเขตติดต่อจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนั้นทหารพม่าได้มีการเสริมกำลังเข้ามาหลายจุดพร้อมทั้งวางกับระเบิดชนิดต่างๆหนาแน่นตลอดแนวเขตแดนเช่นที่ช่องสวนทุเรียนตรงข้ามตำบลเขาเจ้าอำเภอปราณบุรีพม่าส่งกองพันเคลื่อนที่เร็ว535และ552เข้ามาตรึงกำลัง4กองร้อยช่องด่านสิงขอนซึ่งมีกำลังทหารพม่าจากกองพันทหารราบที่17ประจำการอยู่แล้วยังเสริมกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็ว431อีก3กองร้อยนอกจากนี้พื้นที่ชายแดนตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบทหารพม่าได้เสริมกำลังด้วยกองพันเคลื่อนที่เร็ว560และกองพันเคลื่อนที่เร็ว585 2กองร้อยส่วนพื้นที่รอยต่อจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนั้นมีกองพันเคลื่อนที่เร็ว342คอยตรึงกำลังอย่างเข้มงวดนอกจากนี้ที่เกาะ2ฝั่งตรงข้ามจังหวัดระนองทหารพม่าได้มีการเสริมกำลังอีก4กองพันรวมทั้งมีการเสริมเรือรบอีก2จุดคือบริเวณเขตตะวันตกหลังเกาะ2และด้านสถานีทหารเรือเกาะย่านเชือก ที่รัฐสภาเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 29 พฤษภาคม 2545 พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยพม่าว่า ขณะนี้ทุกอย่างคลี่คลายในทางที่ดีเพราะพื้นฐานความเข้าใจระหว่างสองรัฐบาลดีมากแม้การกระทบกระทั่งกันครั้งนี้จะรุนแรงไปหน่อยแต่อยู่ในวิสัยพอจะพูดจากันได้ต้องยอมรับปัญหาบางอย่างต้องแก้ไขดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องได้มอบหมายให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปพูดคุยกับทางกองทัพไทยว่าอย่าโอเวอร์รีแอคกับสถานการณ์มากเกินไปอย่าไปมองว่าจะเกิดภาวะการสู้รบกันความจริงเป็นเรื่องของชนกลุ่มน้อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นซึ่งไทยต้องวางตัวเป็นกลางเพราะเราเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตามแนวชายแดนก็มีทหารไทยอยู่อย่าไปสร้างความเครียดโดยใช่เหตุเนื่องจากสถานการณ์ไม่มีอะไร
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel